สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมรถไฟนะครับ ซึ่งเอาเกม Roblox มันน่าเบื่อเลยทำให้ทุกคนน่า น่าเบื่อตามไปด้วย ซึ่งวันนี้ผมจะจะมาแนะนำอันนี้เลยครับรถไฟ อ่าน้องๆสะ ไม่ใช่เออทุกคนสามารถทำเออ เล่นอันนี้ได้นะครับรถไฟผมชอบมากครับรถไฟแบบนี้นะอ่าถ้าเกิดถ้าเกิด ยังเออยังไม่รู้ว่าเกมนี้คือเกมอะไรก็ดูอย่างนี้ครับ Train รู้จัก train ไหมตรงนี้ train โอเคนี่ตรงนี้ train นะ โอเคต่อไป อืม เอาด่านไหนดีนะ ที่ผมเคยเล่นไปเมื่อ เมื่อก่อนๆนะครับนะโอเคเอาด่านนี้ดีกว่า โอเคโอเคเริ่มกันเลย นี่นะครับนะเอาก็ต้องรอโฆษณาอีกเหี้ยเอา รอก็รอ เอาเลยเนี่ยโอเคไปได้ โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยวขอดูรถไฟหน่อยสิ นี่ผมเคยเล่นไปนะครับนะ ซึ่งยุคก่อนๆนี่นะครับนะโอ้โหอันนี้ ซึ่งมันมีอัปเดตใหม่ด้วยนะคะเมื่อก่อนมันจะไม่มีเออไอเจ้าเจ้าไหนนะอันนี้นี่นี่ตรงสีดำเนี่ยนะครับนะแต่แต่ตอนนี้ นี้มีอัปเดตใหม่แล้วโคตรโชคดีอะ โอเคต่อไปสร้างอะไรดีนะ เดี๋ยว ชึบนี่แบบนี้เลย ไม่ใช่ดี เน่ฮ่าท้องฟ้าดูทันใดหัง ก่อนเอาสร้างอะไรดีนะ เช็คก่อนทุกคน นี่ไงนี่ไง เออวางอย่างนี้ที่สถานีแล้วก็ยังไม่พอเอออย่างนี้ด้วย ปูนปูนมันมีอะไรอัปเดตบ้างเอ้ยอัปเดตเสียงว่ะอัปเดตเสียงว่ะซึ่งผมเคยเล่นไปนะคะนะแต่ตอน แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอออัดวิดีโอไว้นะครับนะเลยทำให้ทุกคน คนผิดหวังกันมากโอเคเปลี่ยนดูสิ นี่ ฮ่า นี่มันมีอันนี้ด้วย ต่อไปทีนี่สามารถขับปกติ ก็ปกตินะแต่ว่าเอาความแรงแรงสูงเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมทำไม ทำไมเขาไม่เอาความแรงสูงหรอก็ใช้แบบนี้สิครับนี่ถ้าเกิดความแรงสูงใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเพิ่มความแรงสูงเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนได้รู้เองแหละว่ามันจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวผมจะเริ่มความแรงสูงของระดับโลกโอ้โหเลยแล้วก็ตดไปด้วย โอเคไป โจมตีมันด้วยปีดาโป โจมตีมันปีดาโป ปีดาโป อ่าดูนะดูนะทุกคน ดูนะ นี่เห็นไหมมันจะพัง เห็นไหมนี่เบรกก่อนเบรกแม่มเลย <laughs> เบรกแม่มเลยโอเค นี่ อันนี้แบบเป็นยุคกันโกนอะไรแบบได้อิชิบหายอ๋อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีของรางวัลด้วยเหรอ ระดับสี่ระดับเออถ้าเกิดถ้าเกิดจะทำได้สำเร็จก็รับไปเลยชิงรางวัล โคตรฉลาดเลย เออดีดีดีอ่ะนี่สร้างระบบอินเดีย ที่นับถือศาสนา แล้วก็ที่ทำงานแห่งหนึ่ง อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ แล้วก็ที่พักเชิบนี่ก็ต้องยาวหน่อยเพราะว่าคนใกล้จะมาเยอะ เยอะไงส่วนนี่สถานี นี่ที่ลานจอดรถของรถไฟที่ ที่ไม่ได้แบกผู้ผู้โดยสารมาด้วยโอเคต่อไป อันนี้ต่อยังไงวะตรงไหนวะ นี่ครับท่านผู้ชมแน่แบบนี้เลย ไป โอ้โหโคตรฉลาดเลย โอเคต่อไป นี่คืออะไรอะ อะไรอะ ดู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  ดู โอเคอันนี้คือรถไฟอะไรก็ไม่รู้ว่าเบอร์ที่สุด จะโจมตีมันโอ้โหความเร็วอยู่นะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันอยากมีอะไรอัปเดตเหรอนี่ โจมตีมาเดี๋ยวเอานี้ก็จะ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 โอ้โหโอ้โห ผ่านไปเร็วมากผ่านไปเร็วมากเห็นไหม รถไฟนี่แรงจริง เติมแต่อันนี้แรงก็อีก เป็ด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 ผมกำลังมาเร็วด้วยความแรงสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า โอ้โหมาเร็วจริงมาเร็วจริงโอ้โหโอ้โหเกือบจะถึงร้อยแล้ว อันนี้รถไฟฟ้าหรือรถอะไรกันแน่เนี่ยทำไมไม่ถึงร้อยเลยถ้าเกิดมันถึงร้อยเนี่ยรถไฟฟ้าแน่นอน ถ้าเกิดไม่มีเสาแปลว่าไม่ใช่รถไฟฟ้า โอเคต่อไปรวมกับอันนี้ ว้าก โอ้โหมันรวมกันไง มันรวมกันไงเลยทำให้มันเกิด เกิดวิวัฒนาการอะไรเกิดขึ้นนี่ทำแบบนี้แม่มเลย ไปต่ออาชีพ โอ้โหไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรแล้วชิบหาย เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยไม่ได้สิรถไฟฟ้าไม่ใช่ นี่คือแบกส่งของมาไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้ยอันนี้ไม่ใช่มันโอเค เจออันนี้คือแบกส่งของมาเอาชื่อ แล้วก็บอกเตือนสัญญาเลยไม่ใช่ดิส่งผู้โดยสารมาแท็กแล้วกันเอ๊ะ เอ๊ะ อาชึบ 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 โอ้นี่เปลี่ยนรถไฟแม่มเลย ต่อไปจอดเปียด เคยดูกาแล็กซี่ปะท่านท่านผู้ชมผมชอบเลยแบบนั้นน่ะที่เป็นเรื่องอนิเมะอ่ะ จริงทุกคนนี่รับผู้โดยสารได้ด้วย แบบที่เป็นรถไฟลอยในอวกาศอ่ะดูนะ แบบเป็นแบบกาแล็กซี่อ่ะเออจริง นี่ เป็ด มันจะพร้อมดังแบบนี้ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะถ้าเกิด โอเค นี่คือรถไฟฟ้า โอเค รถไฟฟ้าแน่นอนลักษณะแบบนี้ เคยเห็นว่าโอ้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 ทำไมมันเริ่มขึ้นเนี่ยเด็กคนไหนสิโอ้โหแต่สวยงามด้วย สวยงามสวยงามจริงรู้ เปิดเงี้ยวดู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 ว้าว โอเคแล้วถ้าเกิดเพิ่มมาอีกนิดนึงอ่ะมันจะเป็นยังไงดู โอ้โหเทพเจ้าแห่งการร้อยร้อยจริงร้อยจริงโอ้โหยาวจริงโอ้โห อ๋อโจมตีมาเดี๋ยวก่อนดูหน่อยสิแล้วก็ตัดภาพมาเลย ตื้อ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 โอเคตื้อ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 อืมคงตื้อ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 ไปแบบนั้นตลอดนั่นแหละ นั่นไงมาแล้วดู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 แล้วก็เบรกเดี๋ยวนี้เบรกเดี๋ยวนี้อ้าวเบรกเกินแล้วชิบหายไม่เป็นไรขับแบบนี้มั่มเลยว้าว นี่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 ฉันจะไม่สนฉันจะไม่สน นี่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 รถไฟไม่เบรกไม่ได้จริง อืออะไรอ่ะ อันนี้คือรถไฟที่เบรกไม่ทำงานฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าเคยดูไหม เคยดูไหมรถไฟที่เบรกไม่ทำงานเออโจมตี เออจุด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 มันเริ่มแบบนี้ไงอะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ไงผมบอก จู เทพเจ้าคือ นี่คือลักษณะที่คนงงทำไมรถไฟคันนี้ทำไมไม่จอดสักทีทำไมมันเบรกมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ลักษณะของคนนะจู โอ้โหไม่เบรกไม่เป็นซี่แต่ละล้อเลยโอเค จึ๊บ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  ดู นี่คือรถไฟที่เบรกไม่ทัน จะไปถึงบ่ายเย็นกลางคืนร้อนชิปเป้ง <laughs> ชิปเป้งตรงนี้ไงอีโอเคเปิดไฟ ด้วยความเร็วสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะไปถึงกลางคืนโดยที่ไม่เบรกอ่ะ แล้วก็รวมถึงรถไฟนี้ด้วย เดียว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  ดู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  อืม เออ โอเคเดี๋ยวจะ ดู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  ติดดิวติดดิว โอเคอันนี้คือรถไฟ รถไฟอะไรก็ไม่รู้บ้าบอที่สุดแต่ตอนนี้มันใกล้จะพุ่งเข้ามา เยี่ยว โอ้ โอ้โหขับช้ามากเยี่ยว ดู ดู เบรกในที่สุด สูตรของอดิภัยเบรกดี นี่อาชีพโอเคเบรกแล้ว ต่อไปก็รับรองผู้โดยสาร โอเครับรองแล้วก็ไงอีก จือโอ้โหรถไฟอันนี้ผมเคยเห็นไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร แบบนั้นนะครับนะ โอเค นี่คือระฆัง โอ้โหผมอยากเล่นแบบไม่พากย์เสียงเลยอะทุกคน แต่มันไม่สนุกอะถ้าเกิดพากย์เสียงอะ เฮ้ย โอเค ดู ถ้าเกิดอยากมีอะไรอัปเดตก็ต้องใช้อันนี้นี่ Waterman มันสามารถกดได้ด้วย อืม ต่อไปนี่โอ้โห มีทั้งหลายรถไฟเลยทุกคนเออมันเจ๋งดี เจ๋งดีจึ๊บจึ๊บอย่างเช่นรถไฟโบราณอย่างนี้ ยี่ฮ่ามันเจ๋งมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราดูให้รถไฟจบก่อน เดี๋ยวดูเดี๋ยวเราดูเรื่องประวัติของรถไฟไฟทั้งหมดเลยแล้วกันอันนี้ ชื่อ เบรกส่งรับคนส่งสินค้ามาแล้ว รับรองผู้โดยสาร ไม่มีใครลงเหรอ ลงเปล่า ไม่มีใครลง ใช่ไหมอู้ทำไมประตูเปิดอ่ะอู้ใช่ทำไมประตูเปิดวะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมออกแล้วนะครับไปเลยถ้าเกิดไม่มี มีคนออกสีหลอกแน่เลย <laughs> อะชื่ออันนี้คือรถไฟ โอ้โหเอาเรื่องรถไฟไม่ถูกว่ะ นี่คือรถไฟ รถไฟไฟฟ้า ถ้าเกิดสร้างในปัจจุบันแปลว่ารถไฟไฟฟ้าแน่นอนนะครับนะเออ อันนี้ผมเคยเห็น อันเนี้ยมันชื่อว่าอะไรนะที่แบบเป็นทะเลทรายอ่ะที่แบบ โอ้โห โอเค นี่คือรถไฟที่เจ๋งที่สุดที่ผมเคยเห็น นี่มันแบบนั้นได้ด้วย โอ้ตอนกลางคืนแล้วเหรอเนี่ยไม่เห็นตอนเช้าเลยโอ้ยทำไมไม่เห็นอากาศแสงสดใสเลยอะไรวะเนี่ยเอ้าเพื่อนฝนตกว่ะอู้ฝนตกเหรอก็เดี๋ยวก็จะถึงสถานีแล้วเราไม่ต้องห่วงเพื่อนว้าวว้าวว้าวเพื่อนจับไปที่อื่นได้เลยครับเจ้านาย เฮ้ย ดู เงี้ มาแล้วไฟปุ้นปุ้นมาแล้ว อืม จุบจุบอืมจุบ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 เบรก เดี๋ยวนี้เบรกเดี๋ยวนี้เบรกเดี๋ยวนี้เบรกเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่เบรกผมจะถอยหลังเดี๋ยวนี้ผมจะถอยหลังเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดคุณไม่เบรกไอ้รถไฟโง่ อืม เงี้ จากนั้นก็เบรกเบรกเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่เบรกผมก็ต้องใช้แบบนี้สิครับนี่เบรกเออดี เออ ดีแล้ว เดี๋ยวเนี่ย เออ ต่อไปก็ส่งสินค้าสินะไม่ใช่ดิ นี่คือรับจ้างรถไฟที่ผู้ผู้บริโภคโอเคผมจะออกแล้วไม่สน นี่ผมไม่สนออกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อือ แล้วก็รถไฟปกติที่ห่วยที่สุดในโลก อันนี้สร้างมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณแล้วนะครับนะ โอ้โห นานจัด ในถ้าเกิดสร้างขึ้นประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหรือหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดหรือหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองผมพูดไม่ถูกนะครับ นี่ไงโอ้โหขอบคุณชันจริงๆ อู้หู โอ้ทำไมรถไฟอันนี้ขับโคตรช้าจังเลยวะอู้ช่วย ขับโคตรช้าจริงๆ โอ้โหอะไรวะเนี่ย อันนี้ห่วยที่สุดในโลกได้แค่ละครั้งเท่านั้นละครั้งเท่านั้น อันนี้คือรถไฟฟ้าอ่าถ้าเกิดไม่เชื่อดูมันจะเพิ่มละ ความเร็วในถึงสองสองไม่ใช่สิบเท่าเยอะมันจะแรงขึ้นกว่าเดิมถึงสามเท่า นี่แถมมีเสียงด้วย มันจะมีอาจารย์ไซยะ อยู่นะดู อือหือยังไม่ต้องประตูเดี๋ยวดูดูดูโอ้เร็วจัดเร็วจัดโอ้โหเร็วจัดเออเอออ้าว เร็วจัดโอ้โหอันนี้เร็วจัดทุกคนเร็วจัดเร็วจัดอี ตัวนี้แหละ ดูแล้วก็ ดู ดูอ้าวว้ายยิชิบหาย อือเลิกรถไฟที่ที่แบบไม่ใช่รถไฟฟ้าเพื่อ เออโอ้โหไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีอันนี้อยู่ อะไรวะเนี่ย ตืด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  นี่คือรถไฟ เฮีย โอ้ ชิบ เป้งไอ้สัส เอ๊ะอะไรเนี่ย อ่ะถอยหลังสิถอยหลังสิอยากรู้ เย้ โอเคไปได้ นี่คือรถไฟที่สร้างมาตั้งแต่อะไรอินเดีย อันนี้คือรถไฟไฟฟ้าปกติแต่ผมไม่ใช้ เอ้ยอันนี้รถไฟที่อเมริกา ต่อไปรถไฟอะไรอีกนะ โหมีหลายรถไฟมากทุกคน ไปชื่อ ไปชื่อ จื้อโอเค จื้อเออ นี่คือรถไฟที่แบบ ตู้รถตู้โดยสารน้อยมาก นี่คือบรีเบลของรถไฟ โอเคอะไรอีกบ้างนะอยากรู้ ฮะอะไรวะโอ้โหไอเหม่งตัว ตัวนี้วะ อะไรวะ อันนี้ล่ะอ๋อรถไฟโบราณไอ้น้ำ แล้วมีรถไฟโบราณอีกไหมอ่ะอินเดียล่ะ นี่คืออินเดียฮ่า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 ผมหาเจอ เจอที่อินเดียแล้วโคตรเจ๋ง เฮ้ โอ้โหดาวสมุทรของอินเดียกำลังใกล้จะมาแล้ว เทพเจ้าคอยแห่งการโจมตี มาเลยโจมตีมาโอเค อะไรวะเอ้ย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  อันสุดท้ายอันสุดท้าย เอ้ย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  เอ้ยเออเจ๋งดีเจ๋งดีอันสุดท้ายนี่โคตรหรูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องรีบรีบกัดสุดท้ายก่อนแง่มาแล้ว โอเคชาวอินเดียแสนสมุทรมาแล้วไปนะ เฮ้ยตอนนี้แหละ เบด รับรองผู้โดยสารกระโปรงทุกท่าน ได้เวลารับเชิญได้ค่ะ ไม่เด้อโอเคได้เวลาเริ่มเลยนะคะ นี่ไปแล้วค่ะ โอเค เออ มีแค่นี้แหละ โอเค มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูประวัติกัน โอเคนะครับ ซึ่งมันอยู่ในประวัติแหละ แล้วอันนี้รถไฟถูกสร้างขึ้นเมื่อเมื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โอเค อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสิบ เมื่อปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบ อันนี้ถูกสร้างขึ้น เออ ไม่มีปีว่ะ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ส่วน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง สอง อันนี้ถูกสร้างมาแล้วนะครับ สองพันหนึ่ง อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด รถไฟคันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสอง นะครับนะ โอเค อะไรอีกบ้างนะ ไม่มีปี ไม่มีปี โอเค ไม่มีปี ไม่มีปี เอ่อ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม มั้ง ไม่รู้ โอเค ต่อไปอันนี้ หนึ่ง สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสาม ถึง เดี๋ยวไม่มีถึง อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ส่วนอันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบห้า ถึง สองพันสิบสอง อันนี้สร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ อะไรมีอะไรนะ โอเค อันนี้แหละ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพัน ไม่ใช่ ถึง เออ ไม่มีถึงนะ โอเค อันนี้ อันนี้สำหรับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โอ้โห อันนี้มันโบราณมากเลยนะเนี่ย รถแอปอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสอง อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบหกถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยไม่ใช่หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสิบ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันสิบเอ็ด อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีสองพัน อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อันนี้ถูก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีสองพัน อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามถึงสองพันสี่ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดถึงสองพันสิบห้า อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก อันนี้อะไรนะ อันนี้ สร้างเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าแปดไม่ใช่แปดร้อยยี่สิบเก้า อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันสาม อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดไม่ใช่แปดสิบเจ็ด อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ถูกสร้างขึ้นไม่ใช่ อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อกี่เมื่อปีสองพันเก้าร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย การพูดจังเลยนะ เออไม่มีปีไม่มีปีไม่ปีไม่ปี ไม่ปีมีปีเปล่าไม่มีปี ไม่มีปี ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออไม่มี อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันสิบเจ็ด เฮ้ย ขี้เกียจพูดแล้วอ่ะ อยากลาออก อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดถึงหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยหก อันนี้ถูกสร้างขึ้นโอ๊ยไม่พูดแล้วชิบหาย เฮ้ย อันนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีสองพันเอ็ดโอ้ยแค่นี้ก็จบแล้วอีกชิบหาย โอเคสำหรับนี้ผมก็ไปก่อนแล้วสำหรับเกมรถไฟนะครับนะโอเคไปไปแล้วบ๊ายบาย